ว่านี่
หาว
นี่พอฝรั่งกิน
เรากำลังทำแซนด์วิชนะคะ
ฝรั่ง
แซนด์วิช
เออเป็น
ไหนลองดูสิหันมา
อาหารฝรั่ง
เป็นไงแฮมเบอร์เกอร์
อืม
อืม
จับกันเหรอ
แซ่บบ่ให้ซิมก่อนให้หลวงพี่ซิมก่อนอืมอืม
อีหมูอยากนะ
ส่วนตัวตัวนี้
มันยาก
ส่วนตัวนี้เราจะทำไปถวายพระนะคะ ไหน
อืมโอ้ย เต็มปาก
หมูอยากกันกิน
กาแฟค่ะ กินกับกาแฟนะคะ
นี้มามีผม
อาหารเช้า อาหารว่างนะคะ แซนด์วิช
อืมสวนผักแพง
มีหอดอาหารฝรั่งวะสิ
แมน
อืม
ฝรั่งก็มี
อาหารบ้านๆก็มีอยากกินแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์สั่งค่ะ
สั่งได้
อ้าวอันนี้คือทำยังไงเนี่ย
กินเอง
อันนี้บอไอ